เป็นวัตถุที่มองเห็นแต่ว่าเขาจะคิดให้มันมองเห็นเป็นวัตถุ มันก็เลยเกิดความจินตนาการสร้างภาพพจน์ เมื่อความจริงมันไม่มีก็เกิดความหลงเกิดความหลงก็คือ สำคัญตัวเองว่าตัวเองนั้นเก่งสำคัญตัวเองว่าออกไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งซึ่งแตกต่างไปจากความเป็นปกติในที่สุดความคิดนั้นเนี่ยจะบั่นทอนชีวิตให้เกิดเป็นโรคจิตโรคประสาทซึ่งมีมากมายในสังคมประเทศเราก็ดีในต่างประเทศก็ดีเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหาทางออกให้กับเพื่อนร่วมโลกหรือว่าคนที่เขามีทางออกคนที่เขาจะมีหาทางออกนั้นยังมีอยู่ เราสังเกตได้ หรือว่าได้รับฟังจากคำสอนที่บทแรกๆที่พระพุทธเจ้าจะออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราเรียกว่าบทโกญจนาค ซึ่งบอกเหล่าสาวกในปีแรกๆมีจำนวนน้อยก็คือเพียง61ชีวิตในการที่จะส่งสาวกออกไปเผยแผ่เรียกว่าหมุนกงล้อของธรรมจักรออกไปสู่สังคม พระองค์บอกว่า ถ้าพวกเธอพ้นแล้วเนี่ยจากบ่วงแห่งมารทั้งที่เป็นของมนุษย์ของเทวดาเนี่ยพวกเธอจงเที่ยวจาริกไป ในบ้านน้อยเมืองใหญ่ ไปเพื่อที่จะประกาศพรหมจรรย์ไปเพื่อที่จะบอกข่าวประเสริฐ กับผู้คนให้ได้มากที่สุดพวกเธอทั้งหลายอย่าไปทางเดียวกันถึงสองลูก ให้ไปทางละลูกแม้เราก็จะไปสู่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมไปเพื่อแสดงธรรม นี่คือบทแรกที่พระองค์ได้ประกาศบอกสาวกให้ออกไปเผยแผ่พุทธศาสนา ในปีแรกของการตรัสรู้ หรือแม้แต่ตอนแรกที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ท้อพระทัยไม่คิดว่าจะมีคนรู้ได้ คำสอนธรรมะมันลึกละเอียด แต่มีพรหมมาอาราธนาบอกว่า พระองค์จงไปแสดงธรรมเถิดบุคคลมันมีหลายจำพวกแล้วผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่ ถ้าเขาไม่ได้ฟังธรรมเขาจะเสียหาย คล้ายๆกับว่าถ้าไม่ได้มีใครไปจุดประกายไปบอกเส้นทางสจิตให้เขาตื่นเขาจะไม่มีโอกาสได้พบ แต่ถ้าเขาได้รับฟังเพียงน้อยนิดซึ่งเขามีปัญญาอยู่แล้วเขาจะเกิดความสว่าง เพราะฉะนั้นบุคคลไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนที่ อยู่เป็นพวกอยู่ใต้โคลนตมอยู่ใต้น้ำจำพวกเดียวพวกที่พร้อมที่จะ เบิกบานหรือพร้อมที่จะ เบ่งบานในรุ่งอรุณนี้ก็ยังมีอยู่นะ เรียกว่าพรหมมาอาราธนาหรือว่ามาบอกว่าผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่ ก็แสดงว่า ธรรมะเนี่ยแม้พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ หรือไม่ได้ตรัสรู้แต่ธรรมะก็ยังมีอยู่ แต่ว่าโชคดีที่พระองค์ได้มาพบแล้วก็ได้มาบอก แต่อาตมาก็ไม่แปลกใจอีกเลยว่าทำไมของดี ธรรมะซึ่งเป็นสิ่งประเสริฐ 2,548 ปีผ่านมาก็ยังมีให้เราพิสูจน์แต่ทำไมคนไม่มาทำไมคนไม่สนใจทำไมมีจำนวนน้อย อาตมาก็ไม่ได้สงสัย เพราะว่าสิ่งนี้มันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เราจะสังเกตเห็นได้จากเรื่องราวของ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเป็นเพื่อนกัน ได้ไปศึกษากับอาจารย์ เรียกว่าเป็นลัทธิหนึ่งของในสมัยครั้งพุทธกาล ได้ไปศึกษาแล้วยังมีทุกข์ยังไม่พ้นจากความหลงก็เลยขอลาอาจารย์แล้วก็แยกย้ายกันไป หาวิธีการปฏิบัติอาจารย์สนชัยก็เลยบอกอนุญาตให้ไปถ้าได้ธรรมะดีๆก็กลับมาบอกด้วย พระสารีบุตรไปได้ธรรมะพระโมคคัลลานะก็ไปได้ธรรมะ เมื่อได้มาแล้วกลับมาบอกอาจารย์ บอกว่าธรรมะของพระศาสดาเป็นของจริง แต่ส่วนที่เราทำอย่างนี้มันไม่เป็นของจริงคล้ายๆกับหลอกลวง เป็นวิธีการซึ่งไม่เป็นทางที่จะไปถึงที่สุดได้ ให้อาจารย์มาศึกษามาปฏิบัติด้วยกันอย่างนี้ ทีนี้อาจารย์ย้อนถามกลับไปอีกว่าแล้วเธอคิดว่าคนโง่กับคนฉลาด ในโลกนี้ อะไรมีมากกว่ากัน พระสารีบุตรก็บอกว่าคนโง่มีมากกว่าคนฉลาดมีน้อยจนมีคำพูดบางครั้งเปรียบเหมือนกับเขาโค กับขนโค ในโคตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีขนเป็นหมื่นเป็นแสนแต่มันมีเขาแค่สองเขา พระพุทธองค์ก็เลยอุปมาว่าเหมือนกับเขาโคนั่นแหละ คนที่มีฉลาด แต่คนที่ไม่ฉลาดก็มีมากสนชัยปริพาชกก็ว่าเหมือนกัน นั้นพวกเธอไปอยู่กับคนฉลาดเถอะ เราจะขออยู่กับคนโง่บางครั้งเขาจะสมัครใจที่จะอยู่กับความทุกข์ที่จะอยู่กับความหลงซึ่งเรียกว่าเต็มใจที่จะอยู่อย่างนั้นไม่อยากที่จะออกหลายคนอย่างนิทานเรื่อง สินชัยตามเบาอาเป็นนิทานโบราณภาคอีสานเรา สินชัยนี้ไปตามเอาอา อานั้นท่านก็ตีเป็นปริศนาธรรมว่าเหมือนกับใจเรา ใจเรานี้ไปตกอยู่ในเมืองยักษ์ ซึ่งยักษ์จับเอาอาไปตั้งแต่ เรียกว่าสินชัยยังไม่เกิดนั่นน่ะไปอยู่นาน ทีนี้พอสินชัยโตขึ้นได้ไปเรียนวิชา เขาจะมี3 คนนะสินชัยสีโหแล้วก็สังทอง ไปตามเอาอา อยู่ที่เมืองยักษ์ ไปนี่ก็ต้องผ่านด่านผ่านอุปสรรคมากมาย ว่าจะผ่านด่าน เขาเรียกด่านอะไรด่านงูสวง ซึ่งก็คืองูสวง ที่มันพ่นควันพ่นพิษกินไฟอย่างเนี้ย มันก็มีด่านแล้วก็ไปผ่านด่านน้ำกัดเหล็กกัดทอง ซึ่งเป็นน้ำซึ่งกัดสิ่งที่ หย่อนลงไปในน้ำมันจะกัดทำลาย กว่าจะผ่านได้ต้องใช้วิชาทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาถ้าเลยอุปมาว่า3 คนก็คือศีลชัยสีโหสังทองก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญา ตามเอาอาเมื่อบางครั้งจิตมันจะหลงมันท้อใจผ่านด่านมันอันตรายมากก็เกิดความไม่กล้าที่จะสู้แต่เมื่อรวมพลังกันแล้วทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาถ้าดูจากการปฏิบัติแล้วก็คงจะ เดินจงกรมสร้างจังหวะไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อสู้ผ่านด่านไปแต่ละด่านเอาชนะความหลงความงมงายความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอย่างเงี้ยผ่านด่านงูสวงผ่านด่านน้ำกัดเหล็กกัดทองไปจนถึงเมืองยักษ์ ก็ต้องไปสอดสู้กับพญายักษ์อีก ต่อสู้ก็ต้องมีการ เรียกว่า บาดเจ็บ มีการล้มตาย จนยักษ์ยอมแพ้ ยักษ์ยอมแพ้เพราะว่าพวกนี้มีวิชา ในการที่ได้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานะไปตามเอาใจใจไปอยู่กับความโลภความโกรธความหลงคำว่ายักษ์ก็คือความโลภความโกรธความหลงอยู่นาน เมื่อ ยักษ์ยอมแพ้ อาก็เลย เรียกว่าได้อากลับคืนแต่ทีนี้แทนที่อาจะเต็มใจกลับคืนมา กลับอยากกลับไปอยู่กับยักษ์แม้แต่การเดินทางกลับบ้าน มาถึงครึ่งทางแล้วก็ยังบอกคล้ายๆกับเป็นกลอุบาย ว่าลืมสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้จะกลับไปเอา จะไปตามหาที่เดิมอย่างเงี้ยก็เป็นอุบายเพื่อที่จะหลอก สติสมาธิปัญญาเรียกว่าใจของเราบางครั้งมันอยากไปอยู่กับความโลภความโกรธความหลง มันไม่อยากออกมันไม่อยากหนีจากตัวอุปทาน เมื่อ มันไป แต่ว่าด้วยหลักของการปฏิบัติที่เรามีส่วนที่เรียกว่าความชัดเจน ความแม่นยำนี่มันจะสามารถดึงจิตกลับขึ้นมาได้แม้ว่ามันจะกลับไปมันก็ไปไม่นานอย่างเราเข้าไปในความโกรธอย่างนี้เข้าไปในความหงุดหงิดเข้าไปในความหลง ยึดมั่นในสิ่งต่างๆในที่สุดมันจะ เห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่เที่ยง สิ่งนั้นมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นกับจิต เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จางเดี๋ยวมันก็จืดเดี๋ยวมันก็หมดไปอย่างเนี้ยเราเห็นตรงนี้แค่นั้นแหละความยึด ความเข้าไปสำคัญมั่นหมายความที่เราจะยึดมั่นถือมั่นอย่าง 100% เหมือนเดิมเนี่ยมันจะจางคายลงไปเรียกว่าตัวอุปทานมันจะ ลดลงไปเลยแหละอย่างน้อยๆเนี่ย 50% เพราะเราเห็นความไม่เที่ยงของความคิดอย่างความโกรธอย่างเนี้ย ถ้าเรา มานั่งดูมันหรือว่านับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยที่โบราณบอกว่าเมื่อโกรธแล้วก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะไปทำร้ายเขาเราลองนั่งนับหรือว่าดูลมหายใจสัก10 รอบแล้วมันจะอ่อนลงหย่อนลงเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เห็นอาการของการเคลื่อนไหวของอารมณ์ของจิตใจมัน